ลิกครับ
นี่ครับผมเป็น standee อะคริลิกนะครับ
standee อะคริลิกแบบนี้นะครับทั้งหมดสามชิ้นด้วยกันนะฮะแล้วก็
อ่า
Special Gift
อ๋ออ๋อ
อ่ะผิดด้านนะ
อ๋อผมก็ว่าทำไมผมอ่านออกเหมือนกัน
และ Special Gift ที่สองนะครับนั่นก็คือกล่องของขวัญรูปหนังสือนะฮะที่อยู่บริเวณด้านหน้านะครับซึ่งภายในจะบรรจุไปด้วยสเปรย์ดับกลิ่นปาก
อ่านี่นี่
By Center จำนวนสองชิ้นนั่นเองครับ
ผมได้ข่าวมาว่าอันนี้ไม่มีขายด้วย
ยังไม่มีขาย
ไม่มีขายด้วยนะ
เฉพาะ Exclusive Live ในครั้งนี้เท่านั้นนั่นเองครับ
อืม โอ้ยเป็นหนังสือเป็นแบบหนังสือเป็นแบบ
เป็นหนังสือ
ใช่
หนังสือนี่
นิยาย
แล้วทำเป็นเป็นทำเป็นหนังสือแล้วก็มีแม่เหล็กติดนี่ตรงนี้
ใช่ ใช
ครับ
่
อ่า
พอปิดไปปุ๊บแม่เหล็กดูด
ปึ๊บ
ปึ๊บ
อ่
อืมอ่
ใช่ครั
า
า
บ และ นะครับ好的，我们的特别套餐大礼包是有哪些？第一个哈，大家可以得到呢我们的那个亚克力立牌三件，还有另外的话，第二个可以得到刚才他们手上
ไวอยู่นะไว
ระวังกลับด้าน
拿的就是 The Secret Kiss 纪念版口喷套餐，แล้วก็
ไวอยู่นะ
Exclusive ที่สามนะครับ ที่สามนะฮะนั่นก็คือนะครับเป็นน้องตุ๊กตามังกุยนะ 第三套是什么？是我们的龙公仔，龙公仔哈，我们的这个大礼包价值是八百八十八块人民币哈，八百八十八块人民币哈。แต่ว่าความพิเศษยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ
อ่า
เนื่องจากแน่นอนครับ By Center เป็นอีกหนึ่งสปอนเซอร์ในการสนับสนุนนะครับซีรีส์เรื่องนี้ เพราะฉะนั้นนะครับเราจะเพิ่มความ Exclusive สุดๆ มีที่ที่เดียวครับนั่นคือ
ครับผม
อืม
เราจะให้ทั้งสองท่านเซ็นลายเซ็นบนเจ้าตัวน้องมังกุยนั่นเองครับยินดีไหม
ยินดีมากครับ
อ๋อได้เลย
งั้นเราเซ็นสดเลยนะเซ็นสดเลยสักตัวหนึ่งนะครับอ่ะตัวไหนเลือกเลยนะครับ
ตัวหนึ่งนะ อ่ะตัวนี้ก็ได้ผมถือให้ก่อน
มาเดี๋ยวผมถือ
还有另外的话，
ผมถือให้
อ่ะ
我跟
ครับคุณเซน
ไหนๆมันก็
跟大家说哈，
โอเคได้
วางอ่าโอเค
我们的大礼包在他们
อันไหนอันนี้เหรอ
签名这的时候跟大家说哈，
ปากกาสีอะไรดีครับ
我们的这个哈龙公仔哈，因为呢我们的必出
ปากกาไหนดี
ได้ทั้ง
特是我们这部电影属实之吻啊的赞助商哦，赞助方哈，所以我们有权利就是把这个龙公仔哈就送给大家，是独家的哈。还有另外为了这个的特别，所以我们就给我们的九哥、我们的九
เหมือนจะผ่าตัดมันอยู่เลยอะแบบ
อ๋อเอียงเอียงผมชอบเขียน
哥以及呢，
อืมอืม
เอียง ไม่เอียง
我们
<laughs> ไม่เอียงฝั่งนี้
อืม
โอเค
我们
เอียงอีกนิดได้ไหม
的
อืม
小兔兔亲手签名，亲手签名哈，在这个上面
เออ ไม่เป็นหรอกเขียน
啊，想不想要？
ติดเขียนหนังสือเอียง ไม่เป็นหรอก
ไม่ผมเขียนเอียงไปเลย
เขียนเองวะ
คือไม่ได้วางเอียงแต่เขียนเอียง
เขียนเองเหรอ
อ่าไม่มีอะไรครับ
โอเคนะครับนี่คือความ Exclusive สุดๆนะอย่างที่บอกครับว่านี่คือที่นี่ที่เดียวครับเป็น ไลฟ์เดียวนะครับที่ มีตุ๊กตาน้องมังกุยพร้อมลายเซ็นนะครับ 好的，这行不行要？好了，这个套餐呢是特别的大礼套餐哦，这个套餐大家可以得到三十六支三十六支牙刷哈，还有另外的话呢，大家可以得到的这个亲签的龙公仔哈，这个套餐只有
อ๋อนึกว่าถ่ายรูป
只有一百
กล้องไว้
二十套哈，只有一百二十套哈，这个是必须要讲。等一下我会分成两轮哈，
เมื่อกี้นึกว่าถ่ายรูป กล้องไลฟ์กล้องไลฟ์
我们会分成两轮，第一轮呢就是给中国粉丝六十套，泰国粉丝十套哈，我会分成两轮。这个没有就没有了哈，今天没有就没有，它ไม่มีคือหมดแล้วนะฮะ
หลงไปหมดแล้วตอนนี้
ก็คือมีเพียงแค่ใน Shopee เพียงแค่ยี่สิบชุดเท่านั้น เราจะแบ่งเป็นสองรอบครับให้ทุกคนได้
อ๋อ
เรียกว่าแย่งชิงกันใช้คำว่าแย่งชิงดีกว่านะครับในการใครกดไวผู้คนนั้นได้ไปนั่นเองครับ
ครับผม
โอเคครับ แล้วก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับสำหรับท่านใดที่ซื้อชุด Special Set นะฮะจะได้รับนะครับเป็นโพลารอยด์นะครับถ่ายสดในงานของเราในวันนี้เลย
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวโชว์กล้องได้เลยครับ还有另外的话，如果谁购买我们的特别
เพิ่งถ่ายเมื่อกี้
ใช่
套餐哦，我们特别套餐，大家可以得到，
เขาให้โชว์กล้องไม่ได้ให้มาดูกันเอง
大家可以得到哈，就是拍立得照，在我们的现场的拍立得照哈，就是现在我跟大家来总结一下，来总结一下，如果是大家买我们的大礼包的时候，大家可以得到什么？第一个，大家可以得到呢三十六支我们的必舒特
รูปหาย อ๋อ
เหมือนกันเลยปะ
牙刷，还有另外的话得了三件呢我们的亚克力板立牌，还有得了我们的两套的 The Secret Kiss 纪念版口喷套装，还有另外得到了我们的是什么呢？我们的亲签龙公仔哈，亲签龙公仔哈，和带了签字，还有最后得到了拍立得照哈，拍立得照。ซึ่งความพิเศษนะครับ เนื่องจากลายเซ็นของเราเนี่ยเราจะไว้ในตัวน้องมังกุยแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับในโพลารอยด์เราจะไม่มีลายเซ็นนะครับ ในโพลารอยด์เราจะไม่มีลายเซ็นนะครับ เพราะฉะนั้นเราอยากให้ Exclusive สุดๆนะครับ Exclusive สุดๆนะฮะในโพลารอยด์จริงๆแล้วถ้าคุณลูกค้าที่จะได้รับเนี่ยจะไม่มีลายเซ็นนะครับนะครับ ก็คือเราจะเซ็นเฉพาะในตัวมังกุยเท่านั้นนะครับ อันนี้
อ่ะบนน้องมังกุยเท่านั้น
บนน้องมังกุยเท่านั้นนะฮะเฉพาะบนตัวน้องมังกุยเท่านั้นนั่นเองครับ แต่ว่าความพิเศษคืออะไรครับ คือ ในโพลารอยด์เนี่ยทุกคนก็จะได้รับเหมือนกันครับ แต่ไม่มีเพราะเราเชื่อว่าอะไรครับ เพราะว่าเราเชื่อว่า จริงๆนะครับตัวลายเซ็นเนี่ยอยู่ตัวน้องกุยมีคุณค่ามากกว่าเออ
อ๋อ
โอเคครับ现在我跟大家说了，
ทำไมเราไม่เซ็นเมื่อกี้
再强调一遍哈，再强调一遍。
มันสีเทา ถ้าเราเซ็น
再强调一遍哈，就是大家可以得到吗？就是刚才我所讲的
คุณเซ็นได้ผมเซ็นไม่ได้
套餐是什么？
เซ็นห่างมังกร
套餐是什么？
พอดีเลย
套餐哈是八八八套餐哦，八八八套餐大礼套班的套餐哦，大家想不想要？OK，
ครับผม
ตอนนี้มีแฟนคลับทุกคนบอกว่าอยากได้แล้ว เดี๋ยวเรามาปล่อย เซตแรกดีกว่าฮะ เรามาปล่อยกับเซตแรกนะครับ ซึ่งที่จริงเนี่ยเราจะปล่อยทั้งหมด หกสิบ ชุดด้วยกันที่ไทยอีก สิบ ชุด แต่เราจะให้สัญญาณใครแล้วกดกระดิ่ง
อ่า ขอโทษนะฮะเมื่อกี้ผมแอบเห็น
ฮะ
แอบเห็น
แอบเห็นไหมฮะ
ด้านหน้าหน้าจอเหมือนเหมือนเหมือนธีมสงกรานต์เหมือนกัน
<laughs> 他说现在他们两个人打扮的很像的泼水节。OK，现在大家想购买我们的大礼套餐了没？如果想购买，扣一一下，
ไม่รู้ว่าเป็นของของคุณหรือของผม
<laughs> 扣一一下，
บวกกัน
扣一一下哈！大家如果想购买，扣一下。很多人说现在已经迫不及待的要拍了，迫不及待的要拍了，เขาจะว่าอยากซื้อแล้ว อยากซื้อแล้วงั้นเรามา
โอเค
ขอบคุณมากครับ
ทำกติกากันครับก็คือเราจะปล่อย ที่ไทยนะครับทาง Shopee สิบ ชุดด้วยกันนะครับ โดยจะให้สัญญาณนับหนึ่งอู่ซื่อซันเอออีแล้วให้เป็นการส่งจูบอย่างนี้นะฮะ
อ๋
ครับผม
อ่าเราจะปล่อยนะกล้องไหนดีกล้องไหนดีกล้องนี้นะ
อ โอเค
กล้องนี้นะครับ
好的，现在呢，等一下呢，我们今天先公布第一啊，第一啊，我们大礼套餐呢，我们先上架六十套。今天在我们的直播总共只有一百二十套哦，没有了就没有了。我们先公布六十套，六十套。等一下我给啊、呃、给他们倒数五四三一二一，大家我们就上架了，OK 吗？如果大家准备好了，各就各位啊，各就各位，OK，ถ้าพร้อมแล้วเราจะนับไปพร้อมกันนะครับ
มาครับ
五
อู
四三
三
二
二
一，上架！OK，现在可以拍了，可以拍
一
เสียงกรี๊ดมาจากไหน
了哈。等到นี้นะครับเราก็สามารถซื้อได้นะครับในแพลตฟอร์ม Shopee นะครับแล้วก็เทียนเหมานั่นเองครับ现在可以拍了哈。现在有很多人说哈，
ระวัง
有很多人说
ไม่ใช
为什么
่
我们的签名要把放在我们的
เอาไว้วางอันนี้ มันพอดี
อันนี้
龙？